รองเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์น้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ สิบเจ็ด วัดเตรียมใช้ประกอบพิธีอาบน้ำเพ็ญในงานลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สอง เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดศาลาปูนวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระวชิโรภาสรองเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเจ้าอาวาสวัดศาลาปูนวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำคณะสงฆ์จากวัดต่างๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จาก สิบเจ็ด วัดสำคัญซึ่งจะนำมาใช้ในการประกอบพิธีอาบน้ำเพ็ญภายในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สอง ของเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ในพิธีดังกล่าวมีว่าที่ร้อยตรีดอกเตอร์สมทรงศักดิ์โกศลกุลนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนางรุ่งรัศมีศักดิ์โกศลกุลพออ่านออ่านสุวัฒน์ศักดิ์โกศลกุลรองนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยาคณะผู้บริหารเทศบาลสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการคณะครูและประชาชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากบรรยากาศเป็นไปอย่างสงบศักดิ์สิทธิ์และเปี่ยมด้วยความศรัทธา สำหรับน้ำพระพุทธมนต์ที่ใช้ในพิธีนั้นทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาได้อัญเชิญมาจากวัดสำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวม สิบเจ็ด วัดอาทิวัดพนัญเชิงวรวิหาร วัดศาลาปูนวรวิหาร วัดตะโกและวัดตูมเป็นต้น โดยภายในงานลอยกระทงปีนี้พระสงฆ์จะพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้แก่ประชาชนเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานนำน้ำพระพุทธมนต์กลับไปบูชาที่บ้าน เพื่อความเจริญรุ่งเรืองและป้องกันสิ่งไม่เป็นมงคล ว่าที่ร้อยตรีดอกเตอร์สมทรงศักดิ์โกศลกุลนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาได้จัดงานประเพณีลอยกระทงเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงามให้คงอยู่สืบไปโดยเฉพาะให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้ถึงรากเหง้าของวัฒนธรรมไทยทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาได้กำหนดจัดกิจกรรมลอยกระทงสามแห่งรอบเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาได้แก่ ท่าน้ำวัดพระรามท่าน้ำวังจันทร์เกษมท่าน้ำโบราณสถานป้อมเพชรภายในงานจะมีพิธีอาบน้ำเพ็ญการลอยกระทงการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยและร้านค้าชุมชนจำหน่ายอาหารพื้นถิ่นรวมถึงการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่เทศกิจดูแลความเรียบร้อยและความปลอดภัยของประชาชนอย่างใกล้ชิดทั้งการจัดเตรียมรถพยาบาลรถกู้ชีพและเรือกู้ชีพประจำทุกจุดเพื่อให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัยสูงสุด นายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยากล่าวเพิ่มเติมว่าการอาบน้ำเพ็ญในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองถือเป็นพิธีกรรมที่มีความหมายลึกซึ้งตามคติไทยโบราณเชื่อกันว่าจะช่วยชำระล้างสิ่งไม่ดีเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตและเพิ่มพลังจิตใจให้เข้มแข็งตลอดปีจึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางมาร่วมสัมผัสบรรยากาศประเพณีไทยอันงดงามท่ามกลางเมืองมรดกโลกพระนครศรีอยุธยาในงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดอย่างยิ่งใหญ่และอบอวลด้วยกลิ่นอายของวัฒนธรรมโบราณ ทั้งนี้เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานหลายหมื่นคนสร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับผู้มาร่วมงานพร้อมร่วมกันสืบสานประเพณีไทยงดงามใจกลางกรุงเก่าอย่างยั่งยืนต่อไป
ให้คนมาจุดเทียน
บอกแล้วนาย
ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติ สาครังมติ อิทิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปาจันโท
ไปเลยลูก
ปะนะระโสยะถา มะณิโชติ
โทษนะ ครับ สวัสดีอาจารย์
นั่ง นี่ทำกันอย่างดีเลยนะ สมหวัง ราบรื่นทุกอย่างใจเย็นๆอยู่เย็นเป็นสุข
เอาบนหัวหน่อย เอาบนหัวด้วยเยอะๆเลย
เดี๋ยวในมือหยิบจับอะไรสมหวัง ยอม อุดมสมบูรณ์บุญสุขนะ หยิบจับอะไรเรียกเรียกมาเยอะๆ เอานั่งนั่งนั่ง เอาเจริญรุ่งเรือง ราบรื่น ไหล ใจสบายสบาย
ของพ่ออย่างนี้ยังไม่ได้เลยแค่นี้
อาอาจารย์ข้างนู้นครับ
ว่าที่มันครับ ยังไม่ได้เลยผมง่วง
ให้สมสมหวังนะใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ รอบนี้เหรอ
ตรงนี้ได้ยัง
เอารวยรวยรวย สุขใจสุขใจ
เต
เกือบโดนชนหน้าอาจารย์
ครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านกราบพระรัตนตรัยนะครับ
นั่นหยุดไม่บอก
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
มาทุกคนนะ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
มาสองวันสามวัน
สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
เอา
สุป
ปิดท้ายเนี่ย
ก็นั่งของอยู่เนี่ยแล้วก็ไม่ต้องคมไปเฮ้ยทำอะไร
ไม่ถึงตุกได้แล้ว เออเออได้ได้
อ่า
อ่าเด็ก
เออประมาณนี้ครับ
ๆอ่า
น้ำสะอาด
น้ำสะอาดแล้วลูก
น้ำอะไรก็สู้น้ำใจไม่ได้เนาะ
เออนี่ นี่
เรียนเก่งเก่งสุดสิปุริวัฒนักปราฉลาดเป็นเยี่ยมเรียนเก่งๆให้เป็นเจ้าคนให้เป็นนายพลให้เป็นนายพลให้เป็นนายแพทย์ให้เป็นมหาเศรษฐีลูกที่ดีของพ่อแม่ ปู่ย่าตายายเอ้าเก่ง
สาธุลูก สาธุลูก
ว่าไงครับ หมดเคราะห์หมด
อ่าโอเค
ตั้งแต่นี้ต่อไปขอให้ราบรื่นเอ้า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
วิหาร รวมทั้ง พระคุณเจ้าทุกรูป ที่มาร่วมในพิธี เสกน้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ในวันนี้ เพื่อมอบให้แด่พี่น้องประชาชน ในเทศกาลวันลอยกระทง ที่จะถึงนี้ ซึ่งจริงแล้วโครงการนี้กำลังดำริ โดยกองการศึกษาโดยการนำของ คุณลุงรัศมีสัพพโกศลกุล และคณะทำงาน ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาลผู้อำนวยการกองต่างๆผู้อำนวยการสถานศึกษาในเขตเทศบาล